แต่ <laughs> งผื่นใหมมือวันอาทิตย์ลูกสาวสิมาลูกสาวพีนี่สิมากินเข่าอยู่นี่กันลยเห็ุต้องแต่งใหม่เพราะว่ามันที่นั่งไม่พอผื่นเด้ <laughs> ลูกสาวแฟนอะเพียค mm ่าเรียเบิรเบิดฮอลิเดย์แล้วฟินี่ฮอลิเดย์ ทำงานดีๆและตอนเย็นจะทำมาม่าให้กินหมูแรกเห็นว่ามาสามอ สวัสดีคะ่ะพี่นีสาวดอนคนโกะคะ่ะเมื่อนี้เป็นการเตรียมการว่างตัวนอนเนาะค่ะเนาะสำหรับบ้านพักตากอากาศเด้อะค่ะเดอะ้อท,ที่สวิตเซอร์แลนด์เตรียมเอาหินมาแล้วคะ่ะ

tu vois, comme tu es de bonne humeur, t'as vu, regarde, et voilà. Et la magie a opéré, maintenant t'es de bonne humeur, tu vois, c'est bon. T'as pas rien à foutre, ils rassembler le même jour, tu vois. Et et oui. Oui. Hmm. Hein ah. oh, non, non, c'est peut-être de bonne humeur dans ma vie. J'ai remarqué. Non, tant que t'as un crip, il y un job. C'est folklorique. Ça, je mets où alors Toujours là-bas, puis après, je vous vous, vous dis ou bien Oui. Plus il y en a, mieux ça va pousser. Hein. <t 'en> mm, on enlève des cailloux Dans l'année prochaine. Pas... L'année prochaine, oui. L'année prochaine, est... Je l'aime ai... bien, ce G. Il déjà mieux aussi. Donc, c'est la preuve qu'il a plus de pression qu'avant. Il n'a jamais été si Ah, ben ça, ça. c'est la preuve, toi, oui. Ouais, มาเที่ยวแล้วอยู่ใครพี่ e ะพี่แล้วก็เที่ยงกินขเนาะค่ะเนาะ ลูงมันเปิดหมวกให่ไทยไม่หรอกแฟนพี่นี่สาวกว่านี้ถึงำแอวเบิง้ง คุดแล้วเรียบร้อยกระสิใชไส้เอ็นว่างตัวนอนที่ว่างอยู่นี่นะะแหละค่ะเลเกะเะกะนี่แหละเอาออกมาแล้วบ้านหลังนี้มีสองเจ้านะคะสองอค,ครอบครัวคุณลุงนั่นก็เป็นปู่ของพี่นีเองนะคะเนาะเป็นปู่เขยค่ะ ตอนนี้พี่นีกำลังทํากับข้าวอยู่นะคะกําลังทํากับข้าวอยู่นี่คือผัดคือเต้าหูพ้พี่ทอดนะคะพี่ทอดเต้าหู้ค่ะทอดก่อนแล้วค่อยผัดเป็นผัดพริกแกงค่ะเตรียมเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่เครื่องพริกแกงก็จะมีถั่วมีพริกหยวกแล้วก็มีโหระพาก็มีใบมะกรูดแห้งค่ะ อันนี้ก็ต้ยมยำนะคะเอ่อต้มขาค่ะต้นอันนี้ต้มขานะคะเนี่ยต้มข,าต,ขาต้มขาไก่มีหอมหอมแดงขาตะไคร้ใบมะกรูดแห้งผเสตเทศแล้วก็หอมนะคะ นิ้วแล้วพากันมากินน้ำเทวนทานท่นทาน <S <S ถ้าเจ้ากินน้ำก๊อกน้ำสะอาดสะอ้านค่ะอยู่นี่น้ำสะอาดสะอ้านนะคะทำงานต่อประสันกะตอนนี้กะสิบเอ,อ็ดโมงกว่าแล้วเนาะคะ่ะเนาะกต่จะกินประมาณบ่ายโมงนั่นแหละคิดว่าเนาะ พี่สาวแฟนกับปูกับสามีทำงานเหมือนทีนี้ก็ทำกับข้าวมะขะนเนาะในครัวก็สะอาดสะอ้านเตรียมสเต็กไว้แล้วนะค่ะเนาะพี่เตรียมสเต็กไว้แล้วข้างในค่ะ กำลังหมักอยู่นะคะสองชิ้นทำงานเหรอพี่รักทำงานเหรอทำงานรับ <laughs> มาฮอลิเดย์ดิฮอลิเดย์ทวายเย่อพีฮอลิเดฟินี่ฮอลิเดบอมี่ฮอลิเดบอมี่แล้วจ้าพี่นี่สาวด์สิบ้างงานจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะพินีละค้าค่ะทวายคือการทำงานนะคะเด้อทวายเย่คือกสิบบ้างไมหเพราะวมาณบ่มี่องนั่งค่ะเอฟซีค่ะโอเคค่ะ ไปแล้วนะคะฝากรักฝากความ่วงยยทุกคนคะ่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย,บาย,บายต่อต่อไปก็คือคลิปทำกับข้าวนะคะเนาะ,ะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ